ไปเก็บไข่กันค่ะ วันนี้เราจะเก็บ2รอบ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเก็บไข่ไก่เนี่ยแค่วันละ1รอบนะคะ ซึ่ง ก็เก็บตอนเย็น พอเก็บตอนเย็นปุ๊บเนี่ย กลายเป็นว่าไก่เขากินไข่ตัวเอง ขอไข่หน่อยค่ะลูกๆ ไก่เขาก็จะไม่ค่อยกลัวนะ ประตูก็ไม่ปิดนะ นะ ขอไข่ก่อนนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องกินไข่ตัวเองนะ ตอนเย็นสัก 4-5 โมงก็ มาเก็บอีกรอบ เจ็ดวันนี้ได้7แล้วเมื่อวานได้10แล้วนะกำลังฟัก นะคะไข่เยอะๆสิคะ ไข่เยอะๆนะคะ เข้าใจไหม ลูกๆทั้งหลาย ไปแล้วเดี๋ยวเข้ามาใหม่ดูสิเขาจิกเท้าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปอีกคอกหนึ่งนะคะไปอีกเล้าหนึ่ง วันคอกนี้นะคะเราก็จะเอาอาหารไปล่อไม่ให้มันออกมาที่ประตู ตอนนี้เขาก็รู้ตัวแล้วนะคะว่าเรากำลังจะมาเขาก็จะมา
ยืนออกันอยู่ตรงนี้ อันนี้ไปล่อก่อน ไป เข้าไป
เข้าไปค่ะ โอ้โห เกลียไก่ก่อน เกลียไก่ล่อไก่ก่อนไม่ให้มันออกไปดูสิเขาแบบว่าไม่กลัวเลยค่ะ นะคะ2 5โอ้โหมันติดตูดอีกค่ะ ดูสิ <laughs> 6 7 8 9ไม่เยอะจุงเก่งจังเลยไข่เยอะจังเลยเก่งมากๆ
เราก็จะพูดกับไก่แบบนี้แหละ เนี่ย กล้าแล้วอ่ะกล้าแล้วก็10อย่าจิกนะ
2 13 14 15 16เช้านี้ได้16ฟอง เพิ่งจะไข่สดๆนะเนี่ยดูสิยังมีน้ำอยู่เลย16กับเท่าไหร่นะ17เป็น23ยังไม่ถึง30
กินไปแล้วเมื่อเช้าเราก็จะให้อาหารแค่ เช้ากับเย็นนะคะ ขอบคุณนะคะเด็กๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเจอกันใหม่นะคะไม่ต้องออกมาค่ะ <laughs>